สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ อากาศรอบตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ว่าจะหนาวเย็นหรืออบอ้าว ผมอยากให้คุณลองขยับตัวเล็กน้อย หาท่าทางที่สบายที่สุด อาจจะบนเตียงนุ่มๆ หรือโซฟาตัวโปรด ดับไฟดวงที่ไม่จำเป็นลง แล้วปล่อยให้ความมืดค่อยๆ โอบล้อมรอบกายคุณ คืนนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือกันครับ ไปยังนครแห่งล้านนา เชียงใหม่ เมืองที่หลายคนนึกถึงภาพของดอยสุเทพสีทองอร่าม ถนนนิมมานเหมินที่คึกคัก หรืออากาศหนาวเย็นบนยอดดอย เชียงใหม่ในยามกลางวันคือเมืองท่องเที่ยวที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ศิลปะ วัฒนธรรม และรอยยิ้ม แต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้า เมื่อแสงไฟนีออนสว่างขึ้น และเมื่อเมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบ เชียงใหม่ก็มีอีกด้านหนึ่งที่รอคอยการมาเยือน ด้านที่ซุกช้อนเรื่องราวลี้ลับ ตำนานอาถรรพ์ และเสียงกระซิบจากอดีตที่ยังไม่เคยจางหายไปไหน ในบรรดาเรื่องเล่าขานมากมาย มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงในวงแคบๆ แต่กลับสร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้ที่ได้ยิน มันไม่ใช่เรื่องเล่าจากป่าช้า ไม่ใช่ตำนานจากวัดเก่าแก่ แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สถานที่ที่เราทุกคนต่างคาดหวังความปลอดภัยและความสบาย โรงแรม ใช่ครับ โรงแรมแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ที่ซึ่งมีห้องพักห้องหนึ่ง ที่ถูกกล่าวขานว่าไม่ได้มีเพียงแขกที่มีชีวิตเท่านั้นที่เข้าพัก คืนนี้เราจะมาพูดถึงตำนานของห้อง สี่ศูนย์สอง กับสตรีในชุดแดง ลองจินตนาการตามนะครับ โรงแรมแห่งนี้เราจะไม่เอ่ยชื่อของมัน แต่ขอให้คุณนึกภาพตาม มันอาจจะเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างมีอายุ ผสมผสานสถาปัตยกรรมล้านนาเข้ากับความทันสมัย โถงล็อบบี้กว้างขวาง แต่เมื่อคุณเดินลึกเข้าไปตามทางเดิน แสงไฟดูเหมือนจะสลัวลงเล็กน้อย พรมหนานุ่มที่ปูพื้นช่วยกลืนเสียงฝีเท้าของคุณ จนบางครั้งคุณแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของตัวเอง ทางเดินทอดยาว แสงไฟสีอมส้มสลัวจากโคมไฟติดผนังทำให้เกิดเงาทอดยาว อากาศภายในโรงแรมเย็นฉ่ำ อาจจะเย็นกว่าปกติ และเมื่อคุณขึ้นลิฟต์มายังชั้นสี่ ประตูลิฟต์เปิดออก ความเงียบคือสิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้ มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง ไม่ใช่ความเงียบที่ผ่อนคลาย คุณเดินไปตามทางเดินผ่านห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง และแล้วคุณก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง สี่ศูนย์สอง บานประตูไม้สีแดงเข้ม ป้ายหมายเลขห้องสีทองเหลืองที่ดูเก่าเล็กน้อย ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความผิดปกติใดๆ มันก็แค่ห้องพักอีกห้องหนึ่ง แต่สำหรับพนักงานเก่าแก่บางคน หรือสำหรับแขกผู้โชคร้ายบางราย ห้อง สี่ศูนย์สอง ไม่ใช่แค่ห้องธรรมดา ตำนานเริ่มต้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครทราบแน่ชัด มันอาจจะเริ่มจากเสียงกระซิบของแม่บ้าน หรือจากแขกที่เช็คเอาท์กลางดึกด้วยท่าทีตื่นกลัว แต่เรื่องราวที่ทุกคนเล่าตรงกันคือ การปรากฏตัวของเธอ สตรีในชุดสีแดง เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุด และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนี้ มาจากคู่รักนักท่องเที่ยวคู่หนึ่ง พวกเขาเข้าพักที่ห้อง สี่ศูนย์สอง ในคืนที่ฝนพรำ บรรยากาศในเชียงใหม่ช่วงนั้น ช่างโรแมนติก แต่ค่ำคืนนั้นกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ประมาณตีสอง ฝ่ายชายตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงบางอย่าง คล้ายเสียงคนเดิน เขาคิดว่าเป็นภรรยาของเขาที่ลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อเขาลืมตา เขากลับพบว่าภรรยายังคงนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ แล้วเสียงนั่นล่ะ เขาลุกขึ้นสร้าง เพ่งมองไปในความมืดสลัวของห้อง และนั่นคือตอนที่เขาเห็น ที่ระเบียง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านม่านฝนบางๆ มีร่างของหญิงสาวยืนหันหลังไปอยู่ เธอสวมชุดสีแดงสด เป็นชุดกี่เพ้าหรือชุดราตรี เขาบอกไม่แน่ชัด แต่สีแดงนั้นมันเด่นชัดจนสะดุดตา เขากำลังจะเอ่ยปากถามภรรยาว่าเห็นเหมือนกันไหม แต่แล้ว หญิงสาวในชุดแดงก็ค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าของเธอ เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ มันเหมือนถูกบดบังด้วยเงามืด แม้ว่าแสงจันทร์จะส่องถึง เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ที่เตียง ร่างกายชาวา ความกลัวเย็นเยียบแล่นไปทั่วสันหลัง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เธอยืนอยู่ที่ระเบียง ซึ่งเป็นชั้นสี่ ไม่มีทางที่ใครจะปีนขึ้นมาได้ เขากระพริบตา เพียงชั่วอึดเดียว เธอก็หายไป หายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงระเบียงที่ว่างเปล่า กับสายฝนที่ยังคงโปรยปรายอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น เขารีบพาภรรยาเช็คเอาท์ทันที โดยไม่ได้เล่าให้เธอฟังว่าเจออะไร แต่เขาได้ทิ้งท้ายเรื่องนี้ไว้กับพนักงานต้อนรับ ซึ่งพนักงานคนนั้นก็ทำได้เพียงพยักหน้ารับ ด้วยสีหน้าที่ยากจะอธิบาย นี่เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องเล่าที่หลุดรอดออกมา แต่ความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริง มันฝังลึกอยู่ในกำแพงของห้อง สี่ศูนย์สอง มันนานกว่านั้นแล้ว
หลังจากเรื่องราวของนักท่องเที่ยวคู่นั้นแพร่ออกไป ก็เริ่มมีเสียงกระซิบจากเหล่าพนักงานในโรงแรมเอง โดยเฉพาะแผนกแม่บ้าน ผู้ที่ต้องเข้าไปสัมผัสกับห้อง สี่ศูนย์สอง โดยตรง แม่บ้านคนหนึ่ง เราจะสมมุติชื่อเธอว่าป้าจัน ป้าจันทำงานที่นี่มานาน เห็นอะไรมาก็เยอะ แต่เธอมักจะบอกกับรุ่นน้องเสมอว่า ถ้าเลี่ยงได้ อย่าเข้าห้อง สี่ศูนย์สอง คนเดียว โดยเฉพาะตอนบ่ายแก่ๆ ทำไมต้องเป็นตอนบ่ายแก่ๆ ป้าจันเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอต้องเข้าไปทำความสะอาดห้อง สี่ศูนย์สอง หลังจากที่แขกเพิ่งเช็คเอาท์ไป ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมง แสงแดดข้างนอกยังจ้า แต่แปลก ทันทีที่เธอเปิดประตูเข้าไป อากาศในห้องมันเย็นยะเยือก เย็นเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้ ทั้งๆที่กาดถูกดึงออกไปแล้ว เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เริ่มต้นทำความสะอาดตามปกติ กวาดพื้น เปลี่ยนผ้าปูที่นอน จนกระทั่ง เธอเข้าไปในห้องน้ำ ทุกอย่างดูเรียบร้อย แต่ที่กระจกบานใหญ่เหนืออ่างล้างหน้า มันมีไอน้ำเกาะอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีใครอาบน้ำ และที่น่าขนลุกกว่านั้น บนฝ้าไอน้ำนั้น มีรอย เหมือนรอยนิ้วมือที่ลากเป็นทางยาว ป้าจันรีบถอยออกมา ใจเริ่มสั่น แต่ด้วยหน้าที่เธอก็รวบรวมความกล้ากลับเข้าไปเช็ดกระจก ในขณะที่เธอกำลังเช็ดกระจกอยู่นั้นเอง เธอได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงหัวเราะ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่ดังลั่น แต่เป็นเสียงหัวเราะในลำคอ เบาๆ เย็นๆ ดังมาจากด้านหลังเธอ จากในห้องนอน ป้าจันตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลั่ก เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง ได้แต่ภาวนาในใจ แล้วเธอก็ได้ยิน เสียงประตูตู้เสื้อผ้าไม้บานใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามเตียง กำลังค่อยๆเลื่อนเปิดออก ทั้งๆที่ในห้องไม่มีลม และไม่มีใครอื่น ป้าจันทิ้งทุกอย่าง วิ่งออกจากห้อง สี่ศูนย์สอง แทบไม่ทัน เธอยอมถูกตำหนิ ดีกว่าต้องอยู่ในนั้นอีกแม้วินาทีเดียว แต่เรื่องเล่าที่หนักหน่วงที่สุด ไม่ใช่การเห็นหรือได้ยิน แต่เป็นการเผชิญหน้าโดยตรง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นเซลส์แมน ต้องเดินทางมาทำงานที่เชียงใหม่บ่อยๆ เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง คิดว่ามันเป็นเรื่องงมงาย คืนนั้น โรงแรมที่เขาพักประจำเต็ม เขาจึงต้องย้ายมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ และด้วยความบังเอิญ หรือโชคชะตา เขาได้ห้อง สี่ศูนย์ส
อง คืนแรกผ่านไป ไม่มีอะไร คืนที่สอง เขากลับมาที่ห้องพักดึกหน่อย หลังจากไปสังสรรค์กับลูกค้า เขาเหนื่อยและอยากจะนอนเต็มที เขาล้มตัวลงบนเตียงกำลังจะหลับ เขารู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องมันสวิง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว ทั้งๆที่เขาตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้คงที่ เขาลุกขึ้นนั่ง บ่นพึมพำกับตัวเอง และนั่นคือตอนที่เขาได้กลิ่น กลิ่นน้ำหอม เป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง กลิ่นฉุน แต่หอมแบบโบราณ กลิ่นที่ลอยมาจากมุมห้อง เขาขมวดคิ้ว ใครเข้ามา เขาคิดว่าอาจจะเป็นแม่บ้านลืมของ หรือเข้ามาฉีดสเปรย์ปรับอากาศ เขาเปิดไฟหัวเตียง แสงไฟสว่างวาบขึ้นมา และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ที่ปลายเตียง ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าบานนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดกี่เพ้อสีแดงสด ผมยาวสีดำขลับ เธอยืนนิ่ง ก้มหน้า ทำให้เขาไม่เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน ชายหนุ่มอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก นี่มันบ้าอะไร มีคนบุกรุกเข้ามาในห้องเขาเหรอ คุณ คุณเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง เขาตะโกน แต่เสียงที่ออกมามันสั่นเครือ หญิงสาวในชุดแดง ไม่ตอบ เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ชายหนุ่มเล่าในภายหลังว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ใบหน้าที่น่าเกลียด ไม่ใช่เลือด แต่เป็นดวงตา ดวงตาของเธอมันว่างเปล่า ไร้แวว แต่จ้องเขม็งมาที่เขา จ้องเหมือนจะทะลุเข้าไปในวิญญาณ และเธอยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้แสดงถึงความเป็นมิตร แต่เป็นรอยยิ้มที่เยือกเย็น เศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความอาฆาต ชายหนุ่มคว้าคีย์การ์ด โทรศัพท์ กระเป๋าเงิน แล้ววิ่งออกจากห้อง เขาวิ่งลงบันไดหนีไฟ ไม่รอลิฟต์ เขาวิ่งตรงไปที่ล็อบบี้ด้วยชุดนอน แจ้งว่าขอเช็คเอาท์เดี๋ยวนี้ พนักงานกะดึก มองเขาด้วยสายตาที่เข้าใจ โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ชายหนุ่มคนนั้นกลับไปเหยียบที่เชียงใหม่ แล้วเธอคือใคร นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัย แต่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน มีเรื่องเล่าลือกันไปหลายกระแส บ้างก็ว่า เธอคือหญิงสาวชาวจีนที่ถูกส่งมาแต่งงานกับชายสูงศักดิ์ในเชียงใหม่ แต่กลับถูกสามีนอกใจ เธอช้ำรัก และในคืนที่เธอจับได้ว่าสามีพาผู้หญิงอื่นมาที่ห้องนี้ ซึ่งในอดีตอาจจะเป็นบ้านพักหรือคฤหาสน์เก่า เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในชุดกี่เพ้าสีแดง ซึ่งเป็นชุดแต่งงานของเธอ วิญญาณของเธอจึงยังคงผูกพันอยู่กับสถานที่แห่งนี้ เฝ้ารอหรืออาจจะเฝ้าแค้น อีกกระแสหนึ่งที่ดูจะรุนแรงกว่า เล่าว่าเธอไม่ใช่แขก แต่เป็นพนักงานบริการในสมัยก่อน ที่แอบลักลอบคบหากับแขกผู้มั่งคั่งที่มาเข้าพัก เขาสัญญาจะพาเธอไปอยู่ด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งเธอไป เธอถูกพบเป็นศพในห้อง สี่ศูนย์สอง ในชุดสีแดงที่เธอใส่รอพบชายคนรัก สาเหตุการตายไม่แน่ชัด บ้างว่าฆ่าตัวตาย บ้างว่าถูกฆาตกรรมอำพราง ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร ดูเหมือนว่าความเศร้า ความผิดหวัง และความอาฆาตได้เกาะกุมห้อง สี่ศูนย์สอง แห่งนี้ไว้ บางคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมโรงแรมไม่ปิดห้องนี้ไปล่ะ คำตอบที่เราได้ยินมาก็คือ พวกเขาพยายามแล้ว มีเรื่องเล่าว่าทางโรงแรมเคยพยายามปิดตายห้อง สี่ศูนย์สอง แต่ก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เช่น มีเสียงทุบประตูโครมครามจากข้างในห้องที่ปิดตาย หรือแขกห้องข้างๆ สี่ศูนย์หนึ่ง และ สี่ศูนย์สาม มักจะโทรมาต่อว่าว่าห้อง สี่ศูนย์สอง เปิดทีวีเสียงดัง หรือมีเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน ทั้งๆที่ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ เคยมีการนิมนต์พระมาทำพิธี แต่ดูเหมือนว่าจะยิ่งทำให้อาถรรพ์รุนแรงขึ้น จนสุดท้าย ทางโรงแรมจึงตัดสินใจเปิดห้องนี้ให้เข้าพักตามปกติ โดยหวังว่าการที่มีคนหมุนเวียนเข้าไป จะทำให้พลังงานลี้ลับนั้นเจือจางลง แต่ก็อย่างที่เราได้ยินมา แขกบางคนก็ได้พบกับเจ้าของห้องตัวจริง ปัจจุบันห้อง สี่ศูนย์สอง ยังคงอยู่ที่นั่น บานประตูไม้สีเข้ม ป้ายหมายเลขสีเหลืองรังยังคงรอต้อนรับผู้มาเยือน บางที ถ้าคุณได้มีโอกาสไปพักที่โรงแรมแห่งนั้น และได้กุญแจห้อง สี่ศูนย์สอง มา คุณอาจจะเป็นคนหนึ่ง ที่จะได้พิสูจน์ตำนานนี้ด้วยตัวของคุณเอง แต่คำถามคือ คุณกล้าพอหรือเปล่า เรื่องราวของห้อง สี่ศูนย์สอง กับสตรีในชุดแดง ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานเมืองที่เล่าขานกันปากต่อปาก ความจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ มันอาจจะเป็นเพียงเรื่องแต่ง หรือจินตนาการของคนที่อ่อนไหว หรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่วิญญาณดวงนั้นยังคงวนเวียน ยืนอยู่ที่ระเบียง ในชุดแดง จ้องมองลงมายังเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืน ด้วยแววตาที่ว่างเปล่าสำหรับคืนนี้ เรื่องเล่าของเราก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้ คุณล่ะครับ มีเรื่องเล่าลี้ลับ หรือตำนานอาถรรพ์จากที่ไหนอีกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม สถานที่ทำงาน หรือแม้แต่บ้านของคุณเอง คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ และเช่นเคย ก่อนที่จะหลับไป อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ LaoKornNorn ได้นำเรื่องราวลี้ลับมากล่อมคุณในคืนต่อไปสำหรับคืนนี้ ขอให้คุณปิดไฟ ห่มผ้า และหลับฝันดี ถ้า คุณหลับลงนะครับ